สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องแซบเสย Official ครับ มื้อนี้อยู่กับผมป่าแจ็คแซบเสยคือเก่ามื้อนี้ พามากิน แกงหน่อไม้ไร่ครับแกงหน่อไม้ไร่ โคตรขาหมู เบิ่งสะก่อนเบิ่งสะก่อนป๊อมาหมดขาเลยพี่น้องเอ้ยพู้นนะโอ้ยครับมาหมดขาเลย อืมเอากับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับเอากับข้าวเหนียวฮ้อนๆมาพี่น้องมาได้เวลาลงมือ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนกับข้าวก็ฮ้อนขนาดนะ ผู้ใดยากอยู่บ่น้ออืมใส่เห็ดกระต่านพร้อม หน่อไม้ไร่อะครับ เป็น เป็นหน่อไม้อัดก็เลยเฮ็ดตอนใหญ่ๆเลยอืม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 คักให้พี่น้องเอ้ยเบิ่งขาหมูบ่แกงหน่อไม้ทางใดเด้ อืมถึงถึงถึงขนาดเลยอืมอืมนะอยากยกให้พี่น้องเบิ่งอยู่มันใหญ่แฮงคุณน่ะอ๋อแกงหน่อไม้เลยอืมอืมคำตาสวดคำตาสวดอืมอืมมาเด้อพี่น้องเอ้ยข้างหน้าก็ได้อืมคักคักเป็นตอนก็มีหมูอืมบ้านผมเอิ้นเห็ดกระจัน ภาษากลางเอิ้นเห็ดหูหนูอืมแมวก็ฮ้องอยากนะแมวอืมมันน่ะอืมอืม อื้อหือ อืม นุ่มจุ๊ยๆหวานจุ๊ยๆ ไผว่าขาหมูเอาไปเฮ็ดแต่พะโล้ได้อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เอาครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับกินข้าวแลงเลยพาพี่น้องกินข้าวแลง นะ นะ ฮ้อน แมงดอกฮ้อนเพิ่งปรุงมาจากไฟ อืม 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 ตักมาหลายปานเพิ่นจะกินหมดเลยล่ะ อืม น้องเอ้ยเปื่อยคักเลยนะ โอ้ยมีหยังอันนี้โอ้ย ทั้งขาทั้งคากิเลยโอ้ยคุณนะ อืม อืม เผ็ดถึงครับ แกงหน่อไม้เนี่ยบ่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้ อืม เกือบบรรลุใจตา กิน หน้าเฮือนหมาก็เห่าเพราะหมา อืม แกงหน่อไม้ทางได้อันนี้ อืม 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 โอ้ ขอโทษหลายๆพี่น้องเลย วัยรุ่นหลายขนาด โอ้โห จักไผย่างกาย อืม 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 คักคักคัก จ้างขนาดทนขนาดเลย โอ้นะ คากิคากินะ อืม อืม ตุนซะก่อนครับ ตุนมาเปื่อยๆเลย จะเอามาแกงใส่ไหม พยากนำอยู่บนดอก อืม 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 เอาอีกสักคำส่งท้ายพี่น้อง คำคักๆเบิ่งเนี่ย พูดนะ โอ้ย กินบ่หมดนะครับ หัดตักมาพะโล้ อืม อืม แซ่บคักแซ่บเลย แซ่บเสยเบ้อพี่น้องเลย เอาครับ เป็นอะไรก็ฝาก อี พี นี้ไว้หน่อยนะครับ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไร่ครับ ใส่ขาหมูทั้งขาเลย แกงหน่อไม้ไร่โคตรขาหมู <laughs> ครับ สำหรับ อี พี หน้าเดี๋ยวป๋าแจ็คสิหามาหยังมาสู่กินกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ครับ ใครอยากเห็นป๋าแจ็คมากินเมนูอย่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ตามหลังได้คือกันครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ พบพ้อกัน อี พี หน้าครับผม